สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้อ่าว่างนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอ่าตกปลานะครับ ก็เป็นคลองหลังบ้านนะครับ มานั่งตกวันนี้ อ่าตกปลาดุกปลากดเล่นๆครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะ เดี๋ยว อ่าคลิปนี้อาจจะ อ่าไม่ได้ไปไหนไกลครับผม มานั่งตกปลาหลังบ้านครับ ครับเดี๋ยวผมชาย ผมไปได้ลูกกังมานะครับ ลูกกังเรืออ้วนผักผัวครับผมเขาให้มา เดี๋ยวเรามาควานเป็นชิ้นเล็กๆครับตกปลากดขี้ลิงหรือว่าปลาดุกนะครับ เดี๋ยวควานเป็นชิ้นเล็กๆครับผม ครับนี่ก็เป็น วิถีชีวิตของ อ่าคนคลองบางจากนะครับ ก็ ก็ได้ปักเรวปักเรกันนะครับ ปักเรวห้าปูครับผม ก็ตอนนี้รอ รอปลากินนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีปลากินก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมกันก่อนครับผม โอ้ปลากินแล้วปลากินแล้วครับ เย้ เดี๋ยวผมเปิดกล้องไม่ทัน มาลุ้นมาปลาได้ครับผม กดขี้ลิงมากดขี้ลิง โอ้ มาเร็วมาเร็ว ตัวช่วยตัวช่วยครับ <laughs> ดังไหม <laughs> อ่าเยี่ยนู่เยี่ยกัง กังเอาไปเอาจากข้างหลังเดี๋ยวที่เขาออกวนนะ ฝั่งมาแกล้นนะปากกขี้ลิงเลย <laughs> เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเนี่ยพอพอตอกเดียวนี่ พอทัดไปเล็กเดียวนี่ครับ ได้พ้นกับได้พ้น ยอดสุดยอด ตัวช่วยเลยตัวช่วยเลย ครับท่านผู้ชมครับก็มืดฝนทางยิดครับ ก็เย็นแล้วกันครับตีห้าว่าแล้วตอนนี้ก็มัน แซงกันหน่อยทางยิดนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวถ้าได้ปลาเดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมเลยครับ ฝนดำไทยตกครับ ลงเม็ดน้อยๆ ปลาก็กินตัวเดียวสู้เลยครับ กับคนมามืดเลยครับ ปลาก็กินตัวเดียวให้ไปนะครับ ครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกอ่ามาไล่เม็ดแล้วนะครับ ก็ถือว่าตกเดี๋ยวเปียกครับผมเดี๋ยวผมต้องเก็บอุปกรณ์เบ็ดก่อนนะครับว่าจะถ่าย อ่าคลิปไปยาวๆทักนิด เราหลาวครับคลิปนี้ ก็ได้ปลากดแก่ตัวเดียวครับ ลาวครับผมโอ้ย โอ้ยเอ้ย อุ้ยปลาดึงกับปลาดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงในมือผมกำลังพูดอยู่ อย่าปลาดึงปลาดึง ชาผัดชาผัดคล่องไปครับ อย่าลุกเดี๋ยวแล้ว นี่ครับไอ้คันเบ็ดเกือบ เกือบลงกล้องเลยครับผมเล็กแต่เดียว ดึงแบบว่าดึงดึงตรงไปเลยครับ ครับก็เดี๋ยวตอนเด็กว่าจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับแต่แต่ว่าตอนเด็กว่าจะเก็บเบ็ดครับแต่ว่าฝนมันก็ลงไม่นักเท่าใดครับ เดี๋ยวจะหนังรออีกสักพักครับผมเพื่อจะได้ตัวเพิ่มนะ นู่นนะครับอ่าหน้าว่าช่วงนี้ก็ได้กันดีกับปู อ่ามีปลานะครับเขาพายปลาเกลียวอยู่ลำหนึ่งแล้วครับผม แต่เดี๋ยวมี หนาบาวัน อ่ามาลำหนึ่งแล้วนี่มีปลานี่อ๋อนี่แกกำลังพายกลับนะครับน่าจะ แกคงจะมาเจอเร็วที่ว่าอีกคนหนึ่งพายอีกคนหนึ่งมาปักนะครับซึ่งแกก็เลย พายกลับนะครับ ก็วิธีหากินแบบ อ่าชาวบ้านแถวนี้ครับผม หาปูหาปลานะครับ ได้ตัวหนึ่งก็คุ้มเลยครับ มานั่งข้างๆบ้านกับแป๊บเดียวก็ได้กับข้าวแล้ว ครับพี่ๆนานาครับก็คลิปนี้ก็น่าว่าเดี๋ยวผมต้องปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อ่าคลิปหน้าทำอะไรกันแล้วถ้าว่างเดี๋ยวจะทำคลิปให้ได้รับชมกันเล่นๆแล้วนะครับ ก็ปลาก็ได้ไปตัวหนึ่งครับผม ก็ได้ตัวหนึ่งก็ ใส่ประมาณครึ่งโลก็ได้แกงแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ปิดคลิปไปเพียงนี้นะครับ บายครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะนั่งโต๊ะอีกสักพักนะครับสักประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีครับ